สวัสดีครับ วันนี้ วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับ วันอังคาร 31 วันพุธ ลอตเตอรี่ก็ออกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นความหวังหนึ่งของเรานะครับ ในยุคสมัยโควิด โอ้ย100 ปีนะครับ100 ปีก็มีระบาดโรคระบาด อย่างนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยู่รอดก็ปลอดภัยก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ <coughs> ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็ social distance แปลว่าห่างจากสังคมหน่อยนะครับ ก็อย่าเข้าใกล้สังคม นะครับ ในคลิปนี้เป็น EP ที่110นะ104นะคะ104เราจะมาพูดเลข2ตัวล่างซึ่งเป็นความหวังเล็กๆของพวกเรานะครับ เวลาเราซื้อลอตเตอรี่ก็หวังจะถูก2ตัวล่างในเบื้องต้นนะครับ ส่วนรางวัลนั้นก็เป็นผลพลอยได้นะฮะถ้ามันจะถูกนะครับ ผิดจาก2ตัวล่างอาจจะถูกรางวัลได้ก็ได้ ทุกคนก็มีความหวังนะฮะอยู่ด้วยความหวัง คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ผมจะให้ดูเลขล่าง 4 ตัว ซึ่งจะนำมาทำ2ตัว ซึ่งจะกล่าวในโอกาสต่อไปนะครับ ให้ดูย้อนหลังตั้งแต่6ปีแล้วครับตั้งปี 58 เลยนะครับ 4 ตัวจะมา 1-2 ตัวในเลขล่างนะครับ ยกตัวอย่างงวดที่ 1 ในปี 58 ออก 74 นะครับ มีเลข 2406 ก็มีเลข 4 ติดนะครับ เลข 4 หลักหน่วย งวดที่ 2 ออก 79 มี 3915 ก็มีเลข 9 ติดนะครับ งวดที่ 3 นะครับ สีน้ำเงินเป็นหลัก 10 สีแดงจะเป็นหลักหน่วยนะ จะออกแดงชมพูชมพูนะครับ ถ้าใครดูตัวเล็กไม่ชัดก็ให้ปรับโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะครับ แนวนอน จากแนวตั้งปรับให้เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ตั้งหมุนอัตโนมัติไว้นะครับ จะได้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ <coughs> 1 ปีมี 24 งวดนะฮะ จะให้ดูในปี 2558 นะครับ ถึงงวด 24 นะครับ เลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ ปีนี้ 4 ตัวนะครับ มาตัวหรือ 2 ตัวนะครับ ไม่ผิดเลยนะครับ ยกตัวอย่างงวด 24 ออก 02 มา 2 ตัวนะครับ ต่อไปในปี 2559 นะครับ ตั้งแต่งวด 25 ถึง 48 นะครับ 1 ปีมี 24 งวด สีน้ำเงินนี่คือหลัก 10 นะครับ 50 มีเลข 5 ตัวเดียวนะครับ เลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ สีแดงเป็นหลักหน่วยนะครับ <coughs> คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น ครับตามข้อบังคับ YouTube นะครับ จนถึงงวด 48 ผิดอยู่ 1 งวดครับ ปีนี้ครับ งวด 43 ออก 98 98 นะครับ มันมี 0 2 3 4 นะครับ ไม่มีเลข 9 หรือเลข 8 ทักตัวนะครับ ก็ผิด 1 งวดนะครับ ต่อไปใช้ดูในปี 2560 นะครับ งวด 49 ถึง 72 นะครับ ที่ปิดไว้ก็เพื่อให้ดูได้ถนัดนะครับ บางคนบอกจะปิดทำไมฮะ ปิดเพื่อโฟกัสไง ท่านโฟกัสดูเฉพาะ <coughs> ที่ผมแนะนำนะครับ กด 49 ถึง 72 นะครับ ถ้ามีสีแดงมีสีน้ำเงินแปลว่ามันจะถูกนะครับ ใน 4 ตัวนี้มันจะติดหลัก 10 หรือหลักหน่วย 1 ตัวนะครับ มาผิดงวดที่ 64 นะครับ ออก 65 ไม่มีเลข 6 ไม่มีเลข 5 นะครับ ผิดเป็นงวดที่ 2 นะครับ ในปี 59 ผิด 1 ครั้งนะครับ ผิด 1 ครั้งในงวดเท่าไหร่ 43 ปี 2560 ผิด 1 ครั้งเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ในงวด 64 ต่อไปจะให้ดูในปี 2561 นะครับ 2561 ตั้งแต่งวด 73 นะครับ ถึงงวด 96 นะครับ ถึงงวด 96 <coughs> โทษ ผิดงวด 82 นะครับ เป็นงวดที่ 3 นับแต่ปี 58 มานะครับ ผิดเป็นงวดที่ 3 งวด 89 ผิดนะครับ เป็นงวดที่ 4 นะครับ จากปี 58 งวด 93 ผิดเป็นงวดที่ 5 นะครับ ปีนี้ผิด 3 งวดนะครับ มันมี 96 งวดนะฮะ นี่ผมทำเลยไป 97 ขอโทษทีนะครับ มี 96 งวด ถือว่าสถิติใช้ได้เนาะ ก็ 4 ปีนะฮะ ผิดมา 5 งวด 4 ปีนี้ก็คือ 96 งวดนะครับ ผิด 5 งวด ต่อไปให้ดูในปี 2562 นะครับ งวด 97 ถึง 120 นะครับ ผิดงวดที่99เป็นงวดที่6สำหรับ5ปีนะครับ ผิดงวด119เป็นงวดที่7นะครับ119งวดนะครับผิด7งวดนะครับ ก็ถูกตัวหนึ่งก็ถือว่าถูกนะฮะ ต่อไปให้ดูในปี 2563 นะครับ งวด121ถึง141นะฮะปีนี้มี21งวดนะครับ เนื่องจากโควิดเริ่มระบาดนะฮะในเดือนเมษายนก็หยุดไปนะฮะ ปี 2563 122 ผิดนะฮะ เป็นงวดที่8 126 ผิดเป็นงวดที่9นะครับ134 ผิดเป็นงวดที่10แล้วก็139 ผิดเป็นงวดที่11จาก139งวดนะครับ <coughs> ขอโทษ ไปใช้ดูในปีปัจจุบันนะครับ 2564 นะครับ ตั้งแต่งวด142นะฮะจนถึงปัจจุบันถึงงวด156แล้วนะฮะ 2564 นะครับ142งวด146ผิดเป็นงวดที่12นะครับ <coughs> 152ผิดเป็นงวดที่13งวดที่แล้ว156นะฮะออก23ผิดเป็นงวดที่14สำหรับเลขงวดใหม่คืองวด1กันยายนนี้คือเลข0248นะครับ จะสังเกตว่าที่ผ่านมาเวลาผิดแล้วไม่ผิดซ้ำติดต่อกันนะฮะ ดังนั้น0248น่าจะติด เลขล่างสัก1ตัวนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับ มันจะไม่ผิดซ้ำนะฮะที่ดูมาผ่านมามันไม่ผิดซ้ำติดกันนะฮะ อันนี้ผมจะเอาเลขนี้เนี่ยไปทำเป็น2ตัวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็น2ตัว อันนี้ผมจะเรียนให้ทราบว่านะครับ เลข2ตัวล่างประมาณ40ชุดนะครับ ถ้าว่าใครสนใจนะฮะใครสนใจก็โทรนะฮะโทร คือมีค่าใช้จ่ายบางเล็กน้อยเนาะ นี่ถ้าจะให้ดูนะฮะ156งวดสูตรนี้ผิดไป14นะครับ เมื่อผิด14ก็คือถูก142จาก156คิดเป็นถูก 91% นะครับ 91.02% ก็คือ เฉลี่ยแล้ว10งวดผิดไปงวดกว่าๆนะ ถูก9งวดนะครับ เฉลี่ยแล้ว10งวดถูก9งวดนะครับ อันนี้ผมจะนำเลข4ตัวนี้เอามาทำเป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัว ล่างรัฐบาลนะครับ ก็ไว้ประกอบการซื้อลอตเตอรี่นะครับ คือ0248ในงวดที่1กันยายนอันนี้ผมเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ ถ้าเอาเลข4ตัวนี้มาทำนะมันจะได้เลขเต็มๆประมาณ44ชุดนะครับ จะไม่เกิน44ชุดต่องวดนะครับ44ชุดต่องวด นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าใครสนใจคิดว่านะฮะคิดว่ามองเห็นลู่ทางที่จะมีรายได้ตรงนี้บ้างนะครับ ก็ <coughs> ผมจะขอ ทำ2ตัวให้นะส่งให้ท่าน แต่ละงวดนะครับ โดยขอค่าใช้จ่ายสักงวดละ200บาท โดยเอาไปให้เล่นก่อนนะฮะโดยให้เล่นไปก่อนนะครับ เอาไปเล่นก่อนถูกค่อยจ่ายถ้าผิดไม่ต้องจ่ายนะครับผิดไม่ต้องจ่าย ครับถ้าใครสนใจก็ เคยมีเบอร์แล้วนะฮะเคยมีเบอร์ใครสนใจ อันนี้งวดนี้นะฮะงวดวันที่1กันยายนนี้นะครับผมจะให้ท่านไป ฟรีๆก่อนนะครับให้ท่านไปฟรีๆแต่ถ้าหากว่าใครสนใจงวดต่อๆไปก็ตามที่แจ้งนะครับ ถ้าถูกของงวดละ200ถ้าผิดไม่ต้องนะครับนำไปเล่นก่อนนะครับ ใครมองเห็นลู่ทางว่าจะพอมีทำเงินได้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ก็เรียนให้ทราบว่ามันมีผิดบ้างนะฮะ <coughs> นี่คือเอาเลข0248มาทำเป็น2ตัวล่าง งวดวันที่1กันยายนนะครับ1กันยายนจะได้เลข44ชุดนะครับ <coughs> โดยใช้แต้มตัดนะฮะก็จะเหลือ44ชุดซึ่งพอจะสามารถลงทุนได้นะครับ ก็เลือกในนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรือท่านจะซื้ออะไรก็ตามแต่ท่านนะครับผมไม่แนะนำนะ <laughs> ก็ตามที่กล่าวนะฮะถ้าใครสนใจก็โทรนะครับ ตามนี้นะฮะ ถ้าหากว่าเอาไปให้ท่านไปเล่นก่อนนะครับถ้าใครถูกค่อยช่วยค่าเน็ตค่ากระดาษอะไรทัก งวดละ200นะฮะ แต่งวดนี้ให้ท่านไปฟรีๆนะฮะเอาไปลองดูก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็คือ เรียนให้ทราบแล้วว่าท่านขอไปก่อนนะครับเอาไปเล่น ถ้าถูกค่อยจ่ายนะครับ200ถ้าผิดไม่ต้องนะครับถ้าผิดไม่ต้อง ก็ตามเบอร์นี้หรือถ้าท่านมี Facebook ก็ขอเป็นเพื่อนมาจะส่งทาง Messenger จะสะดวกนะครับ เลขงวด1กันยายนเลขล่างนะครับงวดที่จะออกวันที่1อีกวันพุธนี้นะครับ ก็เป็นทางนี้44ชุดนะฮะ Copy ไว้ดูนะครับ ถ่ายหน้าจอไว้ดู โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้ฝนตกหนักมาก ปีนี้ทำนายว่าน้ำจะท่วมนะตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ เนื่องจากคนเกิดขึ้นมาเยอะนะครับก็มีธรรมชาติมาทำลายคนเยอะเหมือนกันคือก็จะมีโรคระบาดแล้วก็จะมีภัยธรรมชาติ เช่นอุทกภัยก็คือน้ำท่วมวาตภัยก็คือลม นะครับลม พายุกับน้ำนี่มันจะมาด้วยกันนะครับ แล้วก็อัคคีภัยก็คือเกี่ยวกับไฟไหม้นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> บางครั้งมาเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับของมันของโลกนะครับ พอโลกมีการเปลี่ยนแปลง มันก็อายุยืนนานมากมาแล้วนะครับโลกเราเกิดมา โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนมีโชคในงวดวันที่1กันยายนนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับ